วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเสื้อรอดอค่ะ ใครสนใจซื้อเสื้อรอดอนะคะ มาซื้อร้านนี้ได้นะคะ ไทยล้งค่ะ อ่ะน็อตลองเสื้อ
เสื้อใหญ่
ใหญ่ๆ โอเค
ต้องพักแขน จะพักก่อนไหม
พี่น่ารักมากเลยค่ะ พี่ก็น่ารักมากเลยค่ะ น็อตเขา ตอนปีหนึ่งนะคะ ได้ได้ชุดรอดอไปใช่ไหมคะ ก็ ไม่ได้ใส่เลยค่ะ จน เพราะว่าโควิดเนาะ แล้วพอมาปีสองปรากฏว่าตัวน็อตเขาใหญ่ขึ้น ก็เลยมาขออนุญาตพี่เขาเปลี่ยนค่ะ พี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ บอกว่ามาเปลี่ยนได้เลยนะคะ ที่นี่ค่ะ เป็นร้านที่ส่งเสื้อผ้ารอดอ
โล ซื้อเสื้อยืดอีกสองตัว
อะ
ซื้อเสื้อยืดอีกสองตัว
ส่งเสื้อผ้ารอดอให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีค่ะ แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนร้านนี้นะพี่เขาก็ใจดีมากๆนะคะ อยู่ริมคลองหลอดค่ะ ร้านไทยหลง ถ้าใครสนใจนะคะ พวกชุดอาร์มี่เสื้อกางเกงทหารนะคะ มาดูที่นี่ได้ค่ะ